สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมือด้วยหน้าที่ ต้องมาคู่มือเนาะก็คือ มาตรวจความเรียบร้อยของหมูมื้อนี้แม่กุ้งบ่ได้มาเกลือเนาะ พ่อบ้านเพิ่นมาให้อาหารเรียบร้อยหมดแล้วแต่เช้าๆแล้ว ส่วนตัวแม่กุ้งก็ช่วงนี้ก็ยากแน่จักหน่อยเพราะว่าที่บ้านแม่กุ้งก็ เป็นร้านปักผ้าเนาะ ปักผ้าช่วงนี้ก็คือใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ลูกค้าก็จะหลายทั้งใน แอปเนาะแม่กุ้งก็เปิดในแอปLazada อีกอันนึงเนาะก็คือพวกงานป้ายขนาดเล็ก ก็เลยเป็นอีหยังที่เยอะช่วงนี้งานเยอะพ่อบ้านเพิ่นก็เลย มาทำหน้าที่ให้ก็คือ การให้อาหารหมูเนาะ ให้แล้วแล้วแม่กุ้งก็ ต้องมาเบิ่งความเรียบร้อยเนาะบ่แม่นว่าบ่มาเลยเปลี่ยนกันเพราะว่าหน้าร้านก็คือต้องมีคนอยู่ตลอด ตอนนี้ก็คือพ่อบ้านเพิ่นกลับเข้าไปบ้านแล้วแม่กุ้งก็ มาตรวจความเรียบร้อย มื้อนี้ก็เป็นอีหยังที่ ว้าวอย่างหนึ่งเนาะก็คือ <laughs> หมูแม่สาวหมูแม่สาว สามแม่ พ่อบ้านเพิ่นย้ายเองผู้เดียวเนาะโดยที่ บ่ได้รอแม่กุ้งมาต้อนช่วยเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือคอกหมูแม่กุ้งน่ะจะ บ่ได้อยู่โซนเดียวกันการเคลื่อนย้ายเนาะการเคลื่อนย้าย ก็ยากแน่จักหน่อยเพราะว่าต้องมีคนมาลัดหมูซอยเนาะมาลัดมาต้อน มาลัดมาต้อนหมูซอยกันแต่มื้อนี้ก็คือพ่อบ้านสามีเพิ่นเฮ็ดเองคนเดียว แม่กุ้งว่าว้าวเจ้าคือเก่งแท้ว่าซั่นเด้ <laughs> เจ้าคือเก่งแท้เฒ่าว่าซั่นเด้โอ้ยหยองเพิ่นไปเมื่อกี้นี่ สำหรับคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์นี้เนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นว่าให้แม่กุ้งอยากให้แม่กุ้งพูด ภาษากลาง จะหาคอมเมนต์เจอบ่เนาะ <laughs> แม่กุ้งจะพยายามเนาะแม่กุ้งจะพยายามอาจจะพูด กระเทินแน่จักหน่อย ปะปนกันไปเนาะ ไทยปนลาวนี่ล่ะ ฟังพยายามฟังแม่กุ้งแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า เฮามาเฮ็ดคลิป จะให้เว้าไทยเนี่ยจะให้พูดไทย ก็พูดได้แต่มันจะเป็นกระเทินเนาะมันจะเป็นกระเทินเพราะว่าเฮาภาษาอีสานนี่ก็คือเฮาใส่มาแต่น้อย มันจะคล่องกว่ากันเนาะการพูดก็จะลื่นไหลกว่ากันจะให้แม่กุ้งมาแม่กุ้งพูดไทยพูดไทยเป๊ะๆ 100% นี่ก็ มันจะเป็นติดๆขัดๆเนาะมันบ่ลื่นไถลมันบ่ลื่นไถลจังใดก็พยายามฟังเดี๋ยวแม่กุ้งจะพยายามปรับปรุงตัวเองเนาะ อาจจะพูดไทย กว่าปะปนไปนำ จังใดก็ พยายามฟังให้มันเข้าใจแหน่เด้อ <laughs> ขอโทษหลายๆจังใดล่ะเนาะมันเป็น อันใดล่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งว่าพ่อบ้านเพิ่นย้ายหมูหยังแล้วก็จะมาอัปเดตลูกหมูเนาะให้เบิ่งมื้อนี้ คอกนี้ก็23ตัวเนาะที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปงวดก่อนนี่ก็คือชั่งน้ำหนักตัวใหญ่ ก็คือแม่กุ้ง23ตัวก็คือมาอยู่รวมกันเรียบร้อยเนาะตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กที่กินนมแม่เพิ่นตอนนั้นเนาะนี่ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ จับมาใหญ่อยู่กับหมู่หมู่ว่านนี่ก็อยู่ได้แล้วเนาะอยู่ได้แล้ว เพิ่นก็นอนเพราะว่าตอนนี้ก็คือให้อาหารอิ่มแล้วเนาะอิ่มหมูกำลังนอนพอดีแม่กุ้งย่างมาเพิ่นก็เลยตกใจตื่นเนาะ ส่วนนี่แม่สาวแม่บ่แม่นแม่สาวดอกแม่ท้องที่สอง ที่เพิ่นอยู่โซนนี้เนาะ3ตัว4ตัวก็คือพ่อบ้านเพิ่นย้ายเองผู้เดียวหมดแล้วเนาะไปอยู่คอกข้างหลัง2ตัวแล้วก็ย้ายมาอยู่คอกข้างๆนี่อีก2ตัว เดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งหมูน้อยเนาะลูกหมู ชุดนี้10ตัว ที่คลอดวันที่ 17คลอดที่17เมื่อวานนี่ก็โทรกันคุยกันกับลูกค้าเนาะทางอุดรเพิ่นก็ สนใจ ทำการ จองเนาะจองแต่ยังไม่เป็นทางการเนาะจองยังบ่ได้เป็นทางการเพราะว่าแม่กุ้งก็รอเงินมัดจำซะก่อนเนาะจุดนี้ก็คือจังที่เว้ากันก็คือ10ตัวตัวเมีย2ตัวผู้10โอ้ยตัวผู้8 โอ้ยเนาะตัวผู้8ตัวผู้8เนาะ ตัวเมียสามารถเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ได้เพราะว่าแม่กุ้งผสมเป็น สีขาวลาดจะไว้ตัวเมียก็จะเป็นสาย75เนาะสามารถทำพันธุ์ต่อได้เนาะสำหรับตัวเมียในคอกนี้2ตัวดูแม่เพิ่น ดูแม่เพิ่นก็เป็นสาย75ทรงจะเป็นลาดจะไว้ ออกไปทางหลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นเตี้ยตัน เตี้ยตัน สำหรับลูกค้าเนาะทางลพบุรีโทรเข้ามาว่าสนใจอยากได้ ลูกหมู นี่ล่ะก่อนหน้านี้เนาะเพิ่นโทรเข้ามาอันนี้แม่กุ้งก็กราบขออภัยเนาะเพราะว่าแม่กุ้งไม่สามารถ ไปส่งได้ เพราะว่ามันไกลเนาะอยู่ภาคกลางแม่กุ้ง สามารถเคลื่อนย้ายลูกหมูได้นะก็คือบ่เกิน100กิโลอ่ะสุดอยู่แค่อุดรเนาะสุดอยู่แค่อุดร สุดอยู่แค่อุดรส่วนค่ารถก็จังค่อยว่ากันทีหลังเนาะว่าระยะทางไกลๆเนาะอ่ะอันนี้ค่อยมาคุยกันทีหลังแต่ว่าลพบุรีไกลเกินไปเนาะ เป็นการเสี่ยงเนาะอีกอย่างนึงก็ข้า <coughs> มจังหวัด เฮาก็บ่รู้ว่า จะเป็นหยังบ่เนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือแม่กุ้งบ่เคยแม่กุ้งบ่เคยไปทางไกลบ่เคยข้ามจังหวัด อันนี้ก็บ่กล้าเสี่ยงเนาะบ่กล้าเสี่ยงลูกหมูเฮาก็ อาจไปฮอดเพิ่นอาจจะป่วยอาจจะหยังเนาะหลายๆอย่าง บ่กล้าเสี่ยง จังใดก็ขอโทษเด้อสำหรับลูกค้าทางลพบุรีเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคอกที่2นี่จะเป็นลูกหมู8ตัวเนาะชุด8ตัว กับตอนพร้อมกันเนาะหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านแม่กุ้งตอนหมู2คอก ชุด8ตัวนี้ก็คือลูกค้าทาง อากาศอำนวยเนาะ เพิ่นมาจองมัดจำแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางการเนาะรอจัดส่งอย่างเดียวรอจัดส่งอย่างเดียว อันนี้ก็น่าจะพร้อมย้ายมื้อใดฮึ โอ้ยมันหลายแม่แม่กุ้งจำบ่ได้ วันนี้คลอดอันนี้คลอดวันที่ 5พร้อมย้ายประมาณวันที่16ประมาณนี้แหละ ของเดือนหน้าเดือนพฤษภาอนุบาลให้1อาทิตย์เนาะอนุบาลให้1อาทิตย์ คิดง่ายๆก็คือถ้าเพิ่นคลอดวันที่1เต็มเดือนแล้วก็บวกไปอีกอาทิตย์นึงก็7มื้อเนาะประมาณนี้สำหรับเกณฑ์การส่งลูกหมูของแม่กุ้งส่วนจะใหญ่จะน้อยจะหนักเท่าใดก็อยู่ที่ความสมบูรณ์แข็งแรงของเพิ่นเนาะ คอกก่อนหน้านี้ที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปลงไปชั่งน้ำหนักเมื่อวานนี้ก็ พร้อมย้ายเนาะก็คือ10กิโล10กิโลครึ่งนะสำหรับคอกนั้นอนุบาลให้เหมือนกันเนาะสเต็ปเดียวกันก็คือ1เดือนคลอดหลังอยู่กับแม่นี่ อายุอยู่กับแม่แล้วก็ลงอนุบาลให้อาทิตย์หนึ่งเนาะเป็นลูกหมู37 38มื้อพร้อมส่งพร้อมย้าย นี่เห็นนี่บ่พ่อบ้านเพิ่นย้ายให้เรียบร้อยโอ้เก่งเก่งเก่งแม่ท้องที่สองเนาะ แม่สองท้องที่สอง ท้องแล้วท้องแล้วติดแล้วท้องเริ่มมุ่นแล้ว ส่วนจุด เดี๋ยวจะมาทำคลิป ต่อไปหรือคลิป อื่นนานาเนาะเดี๋ยวให้มีโอกาสก่อนเดี๋ยวจะมาคุยสู่ฟังว่า ทำไมเนาะหมู ที่เป็น สองสายหรือสาย75หรือเลือดร้อยนี่ คือมีจุดคือบ่เป็นสีขาวล้วนสำหรับ คนที่เลี้ยงหมู มาแล้วหรือเลี้ยงหมู มีประสบการณ์แล้วเพิ่นอาจจะฮู้เนาะแต่สำหรับหมูมือใหม่เนาะผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ที่เขามาเลี้ยงแม่พันธุ์นี่เพิ่นจะสงสัยเนาะเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่ฟังเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่ฟังเป็นคลิปต่อๆไปเนาะมันจะยาวโพด มื้อนี้ก็มาอัปเดตหมู แม่แท้ง แม่ที่เพิ่นแท้ง ก็ติดแล้วเนาะติดแล้วท้องมุ่นกำหนดคลอดก็คือเดือนมิถุนา สำหรับคนที่ติดตามแม่กุ้งจะรู้เนาะว่าแม่นี่เพิ่นเป็น แบบใดเนาะปัญหาใดลูกสวยคลอดง่ายเลี้ยงลูกดีแต่ติดปัญหา <laughs> ก็คือแท้งเนาะแท้งหนึ่ง เว้นแล้วก็แท้ง บ่ได้แท้งติดต่อกันเนาะอันนี้เดี๋ยว จังค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นคลอดเพิ่นเลี้ยงลูกจังใดแต่ส่วนโดยรวมแล้วก็คือ เพิ่น ติดแล้วเนาะ สำหรับหมูแม่พันธุ์บางตัวก็ต้องมี วิธี จัดการ กับเพิ่นเนาะอย่างเช่นตัวนี้แหละเนาะ เฮาต้องเรียนรู้ว่าหมูเป็นแบบใดหมูเป็นแบบใดลักษณะแบบใด หมูตัวนี้อาจจะสลับซับว่างกัน มดลูกโดยมดลูกเพิ่นด้วยเนาะเฮาก็ต้องรักษาฉีดยา ถ้าเกิดดีก็คือได้อยู่ต่อถ้าเกิด บ่ดีขึ้น หรือเริ่มมีปัญหาเฮ็ดให้เฮานี่ จมทุนเนาะจมทุน บ่สร้างกำไรให้เฮาเฮาก็ต้องทำใจในการปลดประจำการเพิ่นเนาะการเลี้ยงหมูก็มีแค่นี้คลิปนี้จะ ยาวแหน่จักหน่อย ก็มาอัปเดตลูกหมูแล้วก็ พัฒนาการแล้วก็ให้ลูกค้าเบิ่งเนาะผู้ที่เพิ่นสั่งจองแล้วผู้ที่เพิ่นมัดจำแล้วหรือผู้ที่เพิ่นกำลังตัดสินใจ เข้ามาเนาะเลี้ยงหมูตัดสินใจว่า โอ้ยหมูแม่กุ้งนี่ อยากเลี้ยงเด้เอามาลองเลี้ยงมันกันนะ ก็เลยมาอัปเดตให้ลูกค้ารายใหม่ๆเนาะเพื่อดูว่า ประมาณนี้ประมาณนี้เฟซแม่กุ้งก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเนาะอาจจะ Facebook นี่อาจจะ หลายหลากแน่เพราะว่าหนึ่งก็คือด้วยงานด้วยการงานเนาะด้วยการงาน ที่เฮาเฮ็ด มีเรื่องหมูแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะที่เฮาเฮ็ดใน การดำรงชีวิตเนาะแม่กุ้งอาจจะโพสต์หลายแน่จักหน่อยโพสต์เรื่องการงานนี่ล่ะบ่ได้โพสต์เรื่องไร้สาระดอกเพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างต้นคลิปเนาะคือแม่กุ้งเว้าให้ฟังก็คือแม่กุ้งนั่น มีจักปักมีร้านปักเนาะปักซื้อซ่อมงานแม่กุ้งจะโพสต์ ตรงนั้นเนาะเพื่อให้คนในละแวกหมู่บ้าน เพิ่นรู้เนาะว่าแม่เฮานี่ หยิบผ้าซ่อมงานมีการเคลื่อนไหวจั่งใดเพิ่นก็ได้ มาใช้บริการเฮาเนาะส่วนต่างจังหวัดหรือพื้นที่ต่างๆแม่กุ้งก็โพสต์เรื่องงานปัก บางเทื่อเนี่ยเพิ่นก็เข้ามาสั่งสั่งไปหลายๆเฮาก็ทำการจัดส่งอันนี้ก็เป็น หยังไงล่ะ การทำธุรกิจ ออนไลน์จั่งหนึ่งเนาะออนไลน์แบบที่ ง่ายๆแบบ อยู่พออยู่พอกินบ่ได้แบบว่า เหมือน คนอื่นเขาเนาะแบบหลายๆหลักหลายๆหลักเนาะจักสิใช้คำว่าจั่งใดพี่น้องนี่ล่ะจั่งใดสิมาให้แม่กุ้งเว้าไทยแต่ขนาดแม่กุ้งคิดคำพูดที่แบบว่า จะให้เข้าใจง่ายๆนี่ แม่กุ้งก็ยังคิดบ่ออกอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวจะพยายาม จะพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ทำได้แต่จะพยายามเอาหมูฮ้อง คลิปนี้ก็ คือเก่าฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า